วันนี้แจ็คทำอส่วนหอยนางรมแป้งนุ่มลื่นหอยสดรสชาติอร่อยวิธีทำเนี่ยง่ายนิดเดียวจดสูตรหรือกดแชร์เก็บไว้ทำตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราผสมแป้งและปรุงรสไว้รอครับสำหรับแป้งแจ็คใช้ตัวนี้เลยนะครับแป้งเท้ายายม่อมชนิดละเอียดของตาปลาไทยห้าดาวเป็นแป้งคุณภาพดีหาซื้อได้ง่ายมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปคุณสมบัติของแป้งเท้าก็จะเหมือนกับแป้งมันสำปะหลังเลยนะครับเราสามารถใช้แทนกันได้หรือทอนส่วนของแป้งมันได้ครับแต่ว่าแป้งเท้าเนี่ยจะมีความเหนียวมากกว่าแป้งมันและเมื่อสุกแล้วจะคืนตัวได้ยากกว่าครับสำหรับแป้งเท้าในวันนี้จะใช้เจ็ดช้อนโต๊ะนะครับทีนี้ก็ปรุงรสชาติของแป้งได้เลยครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปอีกหนึ่งช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำเปล่าอีกสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับพอใส่ลงไปแล้วคนผสมให้แป้งละลาย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อหอยนางรมลงไปสองร้อยห้าสิบกรัมครับ ผสมลงไปแบบนี้เลยนะ ทำจานใหญ่เลยครับ เริ่มผัดเลยนะครับให้เราตั้งกระทะจุดไฟ น้ำมันพืชครับใส่เล็กน้อยเดี๋ยวแจ็คจะผัดถั่วงอกก่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ถั่วงอกลงไปหนึ่งกำมือครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อยให้มีรสชาติครับ ผัดให้ถั่วงอกโดนความร้อนทั่วๆนะครับแต่อย่าผัดนาน เดี๋ยวถั่วงอกจะไม่กรอบครับ เอาแค่ฉ่าในกระทะให้โดนความร้อนนะครับ นี่ น้ำมันเคลือบทั่วแล้วปิดแก๊สครับ แค่นี้พอใส่จานไว้ก่อนนะครับสำหรับถั่วงอก ทีนี้ตั้งกระทะอีกรอบครับ จุดไฟขึ้นมา ใช้ไฟกลางๆได้นะครับ น้ำมันพืชครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนขึ้นมาใส่ไข่ไก่ลงไปสี่ฟองครับ ยีๆให้แตกได้เลยนะ คนๆให้เข้ากันแบบนี้ครับ พอไข่สุกเป็นลิ่มแค่นี้ก็พอแล้วนะครับทีนี้ ใส่แป้งที่เราผสมไว้ลงไปก่อนจะใส่เนี่ยแนะนำให้คนก่อนนะครับ แป้งเขาจะได้ไม่นอนก้น คนให้เข้ากันเลยครับ พอคนเสร็จแล้วเทลงไปครับ พอใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ รอให้แป้งสุก พยายามให้แป้งโดนความร้อนทั่วๆนะครับแป้งจะได้สุกใสขึ้นมา และตอนนี้แป้งสุกใสขึ้นมาแบบนี้นะครับใส่ต้นหอมซอยลงไป ใส่ลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วคนให้เข้ากัน เดี๋ยวไปใส่อีกทีตอนแต่งหน้าครับ หืมกลิ่นหอมเลย นะครับ ตอนนี้แป้งสุกหมดแล้ว ปิดแก๊สได้เลย นี่นะครับ ทั้งหอยทั้งไข่ จัดเสิร์ฟครับ ทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันครับ วิธีทำง่ายมากๆ แจ็คใช้เป็นซอสพริกนะครับ สี่ช้อนโต๊ะ และน้ำจิ้มไก่ครับ อีก สี่ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมเท่ากันเลยนะครับ ใช้น้ำจิ้มไก่ สี่ช้อนโต๊ะ ซอสพริกก็ต้อง สี่ช้อนโต๊ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวน้ำจิ้ม ง่ายมาก แถมรสชาติอร่อย เวลาจะทานนะครับ แจ็คราดน้ำจิ้มลงไปเลยนะ นะครับ ตักลงไปแบบนี้ ราดอย่างนี้ครับอือหือ อร่อยแน่ถ้าราดแบบนี้นะครับ เยอะๆ ทานคนเดียวครับ แป้งนี่นุ่มลื่น อร่อย นี่นะครับ ไป อื้อหือ นุ่มลื่น น้ำจิ้มก็อร่อย แป้งอร่อย ทานกับไข่ แล้วก็หอย แบบนี้ คำใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไป ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ ใช้แป้งเท้าทำเนี่ย อร่อยเหมือนกัน ได้ความนุ่มลื่นครับ อย่าลืมนะครับ ลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืม